อ๋อ มาต่อคลิปสเตเดี่ยม อันนี้เป็นหลังคาหยังเขามุงอิหยังนี่ คือเป็นใสๆ จั่งซี้ บรรยากาศรอบสเตเดี่ยมคือเก่า เอาอีกจักเทปหนึ่งก็กลับ กำลังฝึกวิชาอิหยังดอกอาจารย์เพิ่น ซุมเพิ่นก็รำดาบ รำดาบ ฝึกดาบ ซุมนี้ฝึกกำลังภายใน รอบเทิงๆ สเตเดี่ยม ถ่ายลงไปให้เบิ่ง โอ้ น้ำพุ่งจวกๆ แท้วะ ย่างอ้อมสเตเดี่ยมละมื้อนี้ ซูมเข้าไปเบิ่งเก้าอี้ทางในวะ เห็นบ่ จุคนได้หลายอยู่เด้นี่ เป็นแสนพุ้นละ บรรยากาศ ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน สเตเดี่ยม หยังเขาเอิ้น สิงคโปร์ฮับ สิงคโปร์ฮับ เนชั่นแนลสเตเดี่ยม นี่แหละ อ่านเอาโลด อ่านบ่เป็น นี่ เดาๆ ไปซั่นละ โอเค จบคลิปก่อน ครับผม